ค่ะก็แต่อย่างไรก็ตามอ้าวก็ที่มหาสารคามเนี่ยเขามีตำนานการสร้างเมืองมาตั้ง
ผ้าไหมอยู่ที่ไหนอ่ะ
150 ปีแล้วนะคะแต่ว่าเขาบอกว่ามีสายน้ำสายหนึ่งที่อยู่คู่กับคนมหาสารคามมาก็คือคำว่ากุดเนี่ยแหละนะคะแต่ว่ากุดนี้ชื่อกุดนางใหญ่ค่ะนางใหญ่มาเกี่ยวข้องอะไรด้วยอย่างเงี้ยลองไปติดตามจากผู้สื่อข่าวค่ะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
หลายคนที่ใช้ถนนนครสวรรค์ในตัวเมืองมหาสารคาม ก่อนข้ามสะพานไปยังวิทยาลัยอาชีวศึกษา ต่างสงสัยป้ายด้านซ้ายมือที่ระบุว่ากุดนางใยคำว่ากุดพอเป็นที่เข้าใจว่าคือที่สิ้นสุดของสายน้ำส่วนนางใยเป็นใครมาจากไหนค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตตามสมัยนิยมก็พบความเป็นมาตามเว็บไซต์ต่างๆ หนึ่งในนั้นเป็นผลงานของเด็กนักเรียนเล่าผ่านแอนิเมชันว่ามีครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ใกล้แหล่งน้ำ
ที่บริเวณแหล่งน้ำ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
ในวันที่ลูกชายเดินทางไปค้าขายทางไกลทิ้งแม่ให้อยู่กับลูกสะใภ้เพียงลำพัง
ใช้ มาวันหนึ่งลูกชายไปค้าขายอยู่ทางไกล
แม่ยายสังเกตลูกสะใภ้จุดตะเกียงตลอดคืน
สะใภ้เราทำอะไรอยู่น้อ ทำไมนอนไม่ยอมดับตะเกียง
ถือว่าผิดธรรมเนียมโบราณแอบดูเห็นกำลังสาวยายไหมออกจากปากคืนต่อมาจึงพาเพื่อนบ้านบุกเข้าไปในห้องต่อว่าเป็นพูดผีปีศาจ
ไปแอบดูดีกว่า เฮ้ย นั่นมัน
ลูกสะใภ้เกิดความอับอาย
ลูกสะใภ้
กลับมาและรู้ความจริงว่า
วิ่งหนีออกจากบ้านกระโดดลงน้ำฆ่าตัวตาย
ภรรยาโดดน้ำตายได้แต่เศร้าโศกเสียใจ
นายกอบจ. มหาสารคามเล่าเสริมว่า สามีทำใจไม่ได้กระโดดน้ำตายตาม
เมื่อคืนเดือนหงายจะไปนั่งริมน้ำ
โดยมีการสืบสานตำนานผ่านบทเพลงพื้นบ้านได้ยินตั้งแต่สมัยเด็กๆจำขึ้นใจจนถึงทุกวันนี้